อี้จาสุกี้หม่าล่า ซึ่งที่นี่ครับเป็นธุรกิจของนุ่นรมิดาครับ
อย่างนุ่นเนี่ยนุ่นจะกินเผ็ดนุ่นว่าจะใส่พริก
โอเค น่ากินนะ
แซ่บ <laughs> พอบอกญาติมารอรับแล้วหนูจะตะปีนเขาเรียกรั้วของโรงแรมอะ
<laughs> ติด skinship
หลุย
จริงไหมเนี่ย
แต่จริงๆอาจจะเป็นนุ่นก็ได้นะ
ใจได้ วางไว้ว่าปีหน้าจะจะจะมีลูกปีนี้แหละเออปีนี้
จริงๆก็คือปีนี้ ใช่เฉพาะเวลามันหลับอย่างเงี้ยนุ่นต้องมีแบบแตะไม่รู้เป็นอะไรต้องแตะ
<laughs> สวัสดีครับ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดัง วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่อี้จาสุกี้หม่าล่าสาขาลาดกระบังครับ ซึ่งที่นี่ครับเป็นธุรกิจใหม่ล่าสุดของคู่รักดาราที่ใครๆก็รู้จักนั่นก็คือคุณหลุยส์ สก๊อตและนุ่นรมิดาครับ วันนี้เราจะมาเจอกับคุณนุ่นนะครับ มาพูดคุยถึงเรื่องของงาน เรื่องการมีลูกแล้วก็เรื่องของชีวิตรักของทั้งคู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราอยากจะมาลองชิมสุกี้หม่าล่าที่ก็ว่าอร่อยที่สุดนะฮะ ใครอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนก็ตามผมมา let's go โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออพี่คะ
นี่ใครครับ
เอ่อถ้าถ้าไม่เปิดหม้อจับไม่ได้นะ
อ้าวทำไมดูเฉยๆไม่ได้เหรอฮะ
ดูเฉยๆดูแค่ตาค่ะมือห้าม
อ้าวเดี๋ยวผมเรียกเจ้าของร้านมาคุยเลยนะ คุณนุ่นอยู่ไหนฮะ
เออ
หายหน่อยฮะคุณนุ่น
เออเดี๋ยวหนูไปเรียกมาให้
สนิทกับผมนะสีผม
ได้ได้เดี๋ยวหนูไปเรียกมาให้ค่ะพี่
เออ
สวัสดีค่ะพี่
คุณนุ่น <laughs>
สวัสดีค่ะ
ยังไงฮะ อยู่ร้านประจำเลยเหรอช่วงนี้
ก็พักจากละครค่ะก็มาทำธุรกิจนี่แหละแล้วก็แบบว่างๆก็แบบมาดูแล
มันต้องมาดูเองเลยใช่ไหมโอ้โหเราเราเราชอบในเรื่องของอาหารหรือว่าพวกร้านอาหารมานานยัง
ใช่ค่ะ ชอบกินชอบกิน
ชอบกิน ชอบกินโอเค
แล้วก็จริงๆเมื่อก่อนไม่กินหม่าล่าเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบฉุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จญาติหลุยอะค่ะเขาก็เหมือนเอาแบรนด์เนี้ยมาเปิดจังหวะเดียวกันกับที่นุ่นแบบกำลังหยุดเล่นละครหยุดรับงานละครแหละจะมีน้องอะค่ะแล้วน้องเขาก็ชวนแบบเฮ้ยพี่เรามีแบรนด์ที่จะมามาทำร่วมกันไหมเราก็เลยพอไปลองกินก็ชอบอะก็เลยมาลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงปะ อ่า จะพักหน่อย อืม อยู่เป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นงานหลักเลยตอนนี้
ใช่ตอนนี้ก็เป็นงานหลักเลยพี่แล้วก็ happy ด้วยเพราะว่าเราไปคุยข้างหน้าไหมพี่เพราะว่า
ดูคนมาเลยมาเลยมาเลยดูมีความสุขดี
นิดเดียวหัวหนูชนแล้ว
เชิญครับเชิญครับ โอ้แต่ร้านสวยมากเลยนะสีสันและดูแบบว่ากว้างขวางนั่งสบาย
ขอบคุณค่ะ จริงๆรูปแบบร้านเนี้ยก็ต้องคุยกับทางแฟรนไชส์เขาจะมาช่วยตกแต่งเราอะส่งแบบให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเราก็เลือกที่จะเอาสายพานเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นแบบกิมมิคของเขาอะสุกี้หม่าล่าสายพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ๋อ อือฮึ อืมเอามันดูแล้วมันดูอลังการดีนะมันมี
ใช่ใช่มันดู
ผ่านหน้าเราไปแล้วมันน่าหยิบ
นุ่นว่ามันเป็นวิธีกินที่สนุกขึ้นอะคือเหมือนเราเลือกได้ว่าฉันอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยากกินกี่ไม้ก็เลือกได้ทุกอย่างเริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาท
ใช่ไหม เออ อ่า
แล้วคือเราก็จะเลือกได้อ่านี้ห้าบาทฉันกินไปแล้วนะห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
มีเนื้ออะไรบ้างเนื้อหมูเนื้อ
มีวากิวค่ะมีเนื้อหมูมีลูกชิ้นต่างๆบนสายพานเนี่ยก็จะมีประมาณเก้าสิบเมนูค่ะ
ไอ้ยา
แล้วก็มีผักมีอะไรอย่างงี้
แต่ที่ชอบตรงนี้เป็นหม้อส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับใคร
ก็คือน้ำซุปเนี่ยก็มีประมาณแปดเก้าอย่าง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคือคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากกินอะไรเป็นของตัวเองเลยไม่ต้องมานั่งแชร์แบบฉันอยากกินอันนี้แต่เธออยากกินอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่น้ำซุปน้ำซุปของเราอ่ะมีแบบชาแบบเผ็ดมากกับเผ็ดแบบน้อยด้วยเลือกได้ใช่ค่ะ
เออเออเออ ใช่ใช่เออ อ่าก็มีให้เลือกเพราะนั้น จัดไปฮะวันนี้ต้องลอง
ต้องลองค่ะพี่รับรองพี่อ่ะจะมาบ่อย
<laughs> อ่ะเราไปนั่งคุยกันต่อไหม
ๆได้เลยค่ะไปเปิดหม้อไหมพี่
มาลองดูครับ
<laughs> เขาเรียกว่าเปิดหม้อนะ
เปิดหม้อครับผม
<laughs> ไปเลยค่ะ
ดูตื่นเต้น อ่านี่คือ station น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งดูแล้วมีเยอะมากดูแล้ว combination มันจะมันจะเยอะมากเลยนะเออ
ตอบโจทย์ทุกคนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือนานาจิตตังเนาะบางคนก็จะมีความชอบแบบน้ำจิ้มสุกี้
ทุกคน อืม
บางคนก็จะมีความมาถึงแบบหนูอยากกินน้ำน้ำจิ้มเสฉวนสไตล์จีนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเอาแบบจัดๆเลย
จริงๆทางร้านเราอะค่ะจะมีสูตรของเราที่เราปรุงไว้ให้แล้ว
ครับ อ๋อนี่อ๋อนี่คือเป็นเป็นเบส
อันนี้คือสูตรของเราเลยที่เราเอาหลายๆอย่างมาผสมเสร็จปั๊บบางทีอันเนี้ยค่ะทางร้านก็จะเหมือนทำไว้ให้กับลูกค้า
อ่า อ๋อ
คือไม่ต้องผสมคือถ้าคุณไม่รู้ว่าจะอยากกินอะไรก็ดึงไปเลยแต่ส่วนใหญ่อันนี้จะได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าว่าน้ำจิ้มร้านพี่อร่อยมาก
คิดอะไรไม่ออกก็เอานี้ไปโอเคละ โอเคดีแต่ถ้าอยากทำเอง
ได้หมดเลยค่ะ
ต้องเริ่มต้องเริ่มจากอะไรฮะ
คือบางอ่ะอย่างสมมติว่าเป็นสูตรนุ่นแล้วกันนะคะอย่างของนุ่นเนี่ยนุ่นก็จะเริ่มจากน้ำมันถั่วงา
อ่าชอบแบบ
นี่ซอสถั่วงา
ถั่วงาโอเค
จะแอบใส่ซอสเห็ดหอมนิดนึง
อือหือ
นี่ค่ะ
หอมก็มี
ใช่แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้
โอ้สุกี้นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วเสร็จปั๊บนุ่นก็จะใส่ผงมาล่านิดนึง
แต่มันไม่น่าจะ ผมมาล่าหน่อย
อย่างนุ่นเนี่ยนุ่นจะกินเผ็ดนุ่นก็จะใส่พริก
อ๋อโอเค
แล้วก็มีกระเทียมอันนี้สูตรนุ่นนะคะนุ่นสูตรนุ่น
อืม น่ากินนะ
แซ่บ <laughs>
<laughs> จัดนะนี่จัดนะเนี่ยผมไม่น่ากินได้
ใส่ถั่วนิดนึง
โอ้โหย
ใส่งาค่ะ
นี่
นี่ อันนี้สูตรนุ่น
โอเค
แต่ว่าจริงๆก็ใกล้เคียงกับอันนี้ค่ะ
ขอลองขอลองสัก
เอาเลยค่ะพี่
ชามหนึ่งได้ไหมปรุง
พี่ชอบกินถั่วงาไหมคะ
ชอบกินถั่วงาใช่
อ่าถ้าถั่วงาก็คืออันนี้เลย
อ่านี้หน่อยช้อนหนึ่ง
อันนี้มันจะออกมันๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ชอบแล้วก็ชอบจริงๆชอบกินซอส เอ็กซ์ โอ
อ๋อ
ชอบกินซอส เอ็กซ์ โอ ก็จะแบบเค็มๆหน่อยนะ
แต่พี่ไม่ค่อยกินเผ็ดหรือว่ากินได้บ้าง
อ่า กินได้บ้างไม่
ต้องใส่มาล่านิดนึงเพื่อเพื่อความหอม
ต้องมีหม่าล่าหน่อยอยู่แล้วแหละอ่ะ เอานิดหน่อยแล้วกันถ้า
เพื่อความชานิดหน่อย
ถ้าจะเติมเดี๋ยวก็ว่ากัน
<laughs> ใช่ค่ะ
น้ำมันพริกอันนี้เผ็ดไหม
อันนี้ก็จะให้ความเผ็ดแต่ว่าอาจจะไม่เยอะแต่ว่าแต่ก็ควรมีนิดนึงค่ะ
เออผมว่าต้องมีหน่อย ก็หน่อย
เห็ดหอมก็จะเป็น feel แบบเห็ดผสมอยู่ด้วยนิดนึง
อ่าชอบชอบเผ็ด
มันก็จะหอมๆค่ะ
ชอบเผ็ดอ่ะมะนาวหน่อย
ดีค่ะ
แล้วเอามะนาวไป
อืม
อืมสุดๆครับ thank you ผมว่าโอเคแล้วเอ้ยเอานางงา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 
กระเทียม
งาขาว
อ่า
จัดไปครับนี่ของผม โอ้ดูเราคนละสไตล์เนี่ย
ใช่ไปที่หม้อเลยไหมคะพี่
<laughs> นี่แบบมินิมอล
<laughs> เดี๋ยวเอา original ไปให้กินด้วย
ไปที่หม้อครับไปที่หม้อ หม้อไหนดีฮะ
ไปค่ะ
ทุกคนต้องรู้จักนุ่นในฐานะนักแสดงนักร้อง
ค่ะ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เคยทำมาบางคนอาจจะไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้เรื่องก็คือการประกวดนางงาม
<laughs> อ๋อ เออจริงๆ
ใช่ไหม
ตอนเป็นเด็กๆเลยตั้งแต่แบบนุ่นประกวดมาตั้งแต่สิบหก
อ่า
ถึงสิบเก้า
ฮะก่อนเข้าวงการจริงๆอ่าฮะ
ประมาณยี่สิบอะค่ะเริ่มประกวด ทุกครั้งที่ประกวดแล้วได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งตลอด
จริงว่า
มันกลายเป็นว่าเด็กอายุสิบหกเนี่ยมีเงินใช้แบบหมื่นหนึ่งสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ประกวดมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเหมือนได้ทุกได้ทุกเวทีแล้วอะ
โอ้ยเยอะมากแล้วนะ จริงป่ะใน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 โคราชหรือหรือไปไปภาคอื่นด้วยไหม
เขาก็เลย ในโคราชใช่นางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะนุ่นไม่ค่อยแบบเดินทางเท่าไหร่เพราะพ่อแม่ไม่อนุญาต
ได้แชมป์ทุกเวทีไปละ
ก็ถ้าไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอะไม่มีหลุดไม่มีเคยได้ที่สามอะไรเงี้ย
แล้ว แล้วมันต้องมีการฝึกฝนหรือว่ามีการอะไรก่อนที่ประกวดไหม
ไม่เคยเลยพี่
ต้องมีการเดินฝึกเดินแบบฝึกโพสอะไรอย่างงี้ป่ะ
หนูคิดอย่างเดียว เป็นคนชอบมั้งตอนเป็นเด็กชอบดูทีวีแล้วก็เหมือนแบบจริงๆตอนเป็นเด็กก็อยากเป็นดาราใครก็อยากเป็นดาราตอนเด็กเนาะเราเราก็มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นพรสวรรค์ของเราที่เราดูเสร็จปั๊บเราทำตามได้ทันที
อ๋อ แน่นอน อ่าเราเราชอบเลียนแบบอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคือพอมันประกวดหลายๆเวทีเสร็จปั๊บมันเริ่มไม่ไปทางอื่นต่อไม่ได้แล้วพี่ก็เลยถามว่าอยากประกวดนางสาวไทยไหมหนูแบบ
อืม
แล้วมันจะต้องยังไงอะพี่บอกก็ไม่เป็นไรถ้าตกรอบก็ได้เงินเหมือนกันลูกเลยเอาเอาไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปจริงๆมีความรู้สึกว่าโหไม่ใช่เลยอะ
อ่าฮะ มันมันคือจริงจังมากใช่ไหม
แล้วคือเขาคัดแต่ละภาคนะคะเหนือกลางใต้และอีสานใช่ไหมคะนุ่นดันได้เข้ารอบของภาคอีสานมาประกวดที่กรุงเทพรอบสาขาใหญ่สุดอะไรเงี้ยแล้วจำได้เลยว่าจะปีนเออเขาเรียกอะไรรั้วออกจากโรงแรม
เหรอ
เพราะมันไม่ไหวแล้วคือ
ทำไมมันมันกดกดดันใช่ไหม
มันกดดันกว่าเดิมมันมันมีความรู้สึกว่ามันหนูไม่รู้ว่ามันต้องใส่ชุดว่ายน้ำเอาตรงๆว่ายน้ำไม่เป็นไม่จำเป็นใส่ชุดว่ายน้ำไงพี่หนูไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
คือไม่อยากใส่ อ่ะ อ่าฮะ
คืนนี้อีกวันหนึ่งอ่ะคือวันที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหนูแบบว่า
อือหือ
ไม่เอาแม่โทรบอกญาติหนูจะหนีออกจากตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงว่าหนีจากกองแล้วนะ
ใช่แล้วโทรบอกญาติมารอรับแล้วหนูจะปีนเขาเรียกรั้วของโรงแรมอ่ะปีนเขาเรียกรั้วของโรงแรมอ่ะ
ปีนเขาเรียกรั้วของโรงแรมอะ
แล้วได้หนีไหมหรือว่าหลบ
ซึ่งแบบว่า เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะกองประกวดมาเป็นไรเหรอลูกอะไรแบบเออคุยกันเรื่องใหญ่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องประกวดแล้วก็นั่นแหละแล้วคือคือตกรอบจริงดูรู้เลยว่าไม่มีความใจแต่ว่าก็สนุกใช่ใช่มันก็ทำให้หลังจากนั้นนะคะพอมาประกวดกรุงเทพใช่ไหมก็เลยตัดสินใจว่าเอองานเหมือนส่วนมันมาอยู่ในกรุงเทพเยอะ
อืม ก็โอเค ก็เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ อือหือ
ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่กรุงเทพ
อ่าเลยต่อมหาลัยที่นี่
แล้วแล้วก็ประกวด Panasonic ของของ อาร์ เอส
อือหือ
แล้วก็ดันได้ที่หนึ่งก็เลยได้ได้ได้มาเป็นเหมือนศิลปินฝึกหัดของ
อ่า
อาร์ เอส ไง
ก็เลยยาวเลย
ก็ยาวเลยค่ะมันก็สนุกไปอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดๆครับอ้าวอันนี้อะไรฮะ
วางเลยจ้า อันนี้เป็นเอ่อคือปกติอีจาค่ะจะเป็นหม้ออย่างเดียวแต่ที่เนี่ยมีแบบปิ้งย่างด้วย
เอาเหรอ
ใช่
เฉพาะสาขานี้เหรอฮะ
เฉพาะสาขานี้ค่ะ
อ่าโอเค
มาเลย
รอ เดือดร้อยมันเดือดก่อนนะเดี๋ยวค่อยใส่นะเดี๋ยวค่อยหยอด
ใช่
แล้วร้องเพลงนะฮะคุณมีเพลงที่ดังมากๆเลยนะฮะชอบคนไว้เขาแพ้โอ้ไม่น่าโกนมาเลยวันนี้
<laughs> พี่ <laughs>
<laughs> ชอบร้องเพลงแต่เด็กไหม
ชอบร้องเพลงแต่ว่าเหตุผลที่บอกว่าตอนเข้าวงการมี
อ่า
Panasonic Star Challenge ใช่ป่ะคะ แล้วมันมีประเภทของนักร้องนักแสดง
อือหือ
แต่มีความรู้สึกว่าเราชอบร้องเพลงจริง แต่ถ้าการร้องเพลงของเรามันสู้เด็กกรุงเทพไม่ได้สมัยนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราแค่อยากร้องแล้วเราร้องได้
อืม เราร้องเราแค่ร้องเล่นๆแต่ไม่ได้เรียนจริงจัง
ถูกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า ถ้าฉันประกวดร้องเพลงอ่ะฉันตกรอบแน่เลยตั้งแต่แรก ก็เลยไปลองไปสาขานักแสดงดู ซึ่งก็ไม่ได้เรียน acting มาเลย แล้วก็มีละครเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกจุดเปลี่ยนของอาชีพนักแสดง ก็คือเล่นเทพธิดาโรงงานพี่ตองกับพี่หนุ่มศรรามเป็นพระเอกนางเอก แล้วนุ่นก็เล่นเป็นคู่สองคู่กับพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง แล้วมันมีเพลงประกอบละครที่เราจะต้องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สุดท้ายพอเรานุ่นก็ร้องหนึ่งเพลงพี่หนุ่มทุกคนร้องหมดเลย เพลงเราดันดัง
อ่าฮะ
ติดคลื่นวิทยุ แล้วตอนนั้นน่ะในยุคนั้นมันจะเป็นเหมือน feel ที่ว่าเอาดารามาร้องเพลงแล้วดังพี่เบนซ์พรชิตาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็เลยอยากปั้นนุ่นเป็นแบบนั้น
อ๋อโอเค
ก็เลยต้องมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยร้องเพลงอยู่พักหนึ่งพยายาม
พักหนึ่งเลยพี่แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นนักร้อง
ดี
ซึ่งแบบไม่คุ้นกับมัน มีความรู้สึก
<laughs> แต่น่าจะสนุกนะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะได้ไป on tour
เป็นพูดว่าเป็นผู้หญิงไม่ค่อยสนุกด้วยความเป็นลูกทุ่งนะตอนนั้นด้วยอะค่ะ เราต้องเข้าใจว่าสังคมเราแบบพอเรามีงานแบบเนี้ยข้างล่างมีแต่คนเมา
อืมมันเยอะ
แล้วเราเป็นผู้หญิงบางทีแบบความที่เราต้อง entertain เราก็ต้องจับมืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็โดนดึงบางทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเวลาอยู่กองละครอะเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนถูกไหมคะกลุ่มนักแสดงมันมันมันรู้สึก happy แต่พอเราไปร้องอะบางทีเราไปกับผู้จัดการสองคนรู้สึกเหมือนมันเหงาอะ
อือหือ เป็นคนที่ติดกองไหมจะมีนักแสดงบางคนที่แบบว่าเวลาไม่ถ่ายละครไม่เข้ากองนี่คิดถึงเพื่อนคิดถึงบรรยากาศ
ติด ทุกวันนี้ก็ไปกับหลุยพี่
นะ
วันนี้ไม่มีถ่ายก็ไปกับหลุย
ไปแจมไปนั่งเล่นนั่งคุย
ไปแจมเลยไปนั่งเล่นคือเอาสังคมอะไปนั่งคุยกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเข้าใจเออ สนุกดีแต่ตอนนี้เราจะสนุกกับการกินแล้วใช่ไหม
ใช่ พี่กิน
เดือดมากแล้วลดต้องลดลงมาหน่อยมั้ย
รสอันนี้ค่ะพี่กินไส้เป็ดไหมคะ
ด้านบนนะ ไม่ไม่กินอ่ะ
เออหนูจะได้หาว่าพี่กินอะไรนี่
ทำไมนะทีเด็ดเหรออะไรคือทีเด็ดชอบเนื้อแหละชอบเนื้อกับ
เนื้อก็จะเป็นถาดแดงค่ะ
เนื้อกับปลาเกี๊ยวนี่คือเกี๊ยวอะไรฮะ
เกี๊ยวหมูค่ะ
เกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมูได้
ได้แล้วเดี๋ยวจะมีอันนี้แนะนำค่ะกุ้งบด
อันนี้เหรอ
อีกอันนึงค่ะอันนั้นหมูใช่อันนี้คือดี
กุ้งบดนะเอาฮะ
ดี
ใส่เลยนะ
พอนะครับใส่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของโปรด หนูว่าทีมงานหิวแหละ
ทีมงานหิวมาก
<laughs> ทีมงานแบบ
บอกว่า รีบๆถ่าย
กลืนน้ำลายเชียวอ่ะ อืมเธออร่อยมากเลยเนื้อ
เข้าร้านบ่อยไหมครับ
ว่างก็เข้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบด้วยปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
วางธุรกิจไว้สองตัวก็คืออีจากับคลินิกมีบุตรยาก
ครับ เออ
เพราะว่าตัวเองมีบุตรยาก <laughs> ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วพอดีว่าคุณหมอทำน้องให้อ่ะ สนิทกันมากจนแบบก็เลยดูแลแบบดูแลกัน
เก่งมาก แล้วเปิดร้านเองเลย
เปิดคลินิกเองเลยค่ะแต่ก็คือหุ้นกับคุณหมอครึ่งเลยค่ะ
คลินิก ครับ ซึ่งคุณนุ่นเองก็กำลังจะเตรียมที่จะจะมีลูก
ใช่ใช่นั่นก็คือเหตุผลที่เหมือนแบบ พอไม่ได้รับละครแล้ว พยายามหาธุรกิจเพื่อรองรับตัวเองและครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอ่ะ
อ่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบอยู่เฉยๆใช่ไหม
ไม่ได้มันมันจะเป็นบ้า <laughs> แล้วแบบถ้าหนูอยากซื้อของอ่ะหนูต้องหาเงินให้ได้ด้วยอ่ะไม่ใช่แต่หลุยอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกแย่ที่ต้องมานั่งเอาเงินคนอื่นมาใช้ในในความสุขของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่า เข้าใจสุดยอดวางไว้ว่าปีหน้าจะจะจะมีลูกปีนี้แหละเออปีนี้
จริงๆก็คือปีนี้ ใช่ปีนี้เพราะว่าเก็บไข่ไว้แล้ว
ครับ
ช่วงนั้นก็คือเหมือนก็เนี่ยค่ะได้มาทำงานได้ได้แบบหาธุรกิจทำ
อือฮึ
มันก็เลยจังหวะพอดีกันหลุยก็ยังรับละครต่อแต่ว่านุ่นก็เนี่ยมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ step ต่อไป
ใช่
วางไว้บนจะมีลูกสักกี่คนหนึ่งหรือสองหรือสาม
เอาให้หนึ่งได้ก่อนเอาให้หนึ่งได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าอายุเยอะไม่ใช่ว่าหมอไม่เก่งนะแต่บางครั้งเรื่องของอายุมีผลเนาะกับผู้หญิงอะพี่ใช่
หนึ่งให้ได้ก่อนนะโอเค อ่า อ่ามันก็นิดนึงแต่ว่าเราก็เก็บไข่มาแล้วแล้วก็เราก็ร่างกายก็ยังแข็งแรงดี
ใช่ ก็คือคือก็ต้องยอมรับว่าวางแผนช้าไปนิดโทษนะคะวางแผนช้าไปนิดนึงแต่ว่าก็ก็ยังดีที่หลักที่ทางการแพทย์ก็มีวิธีที่จะทำให้เราแบบสามารถมีน้องได้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แน่นอนแน่นอนสมัยนี้มัน
ก็เลย
Amazing มาก
สู้ใช่ก็เลย
นะ
สู้จ้ะ <laughs>
สู้ต่อไปครับ หลุยเป็นไงบ้าง
หลุยดีค่ะก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่านุ่นอยู่แต่ข้างหน้าอยู่กับคนเนาะอยู่กับกับลูกค้าอะไรเงี้ยนุ่นจะไม่ค่อยปวดหัวแต่เขาอยู่กับตัวเลขหลังบ้านเขาก็จะเหมือนแบบ
ครับ อ่า ดูตลอดเวลา
อะไรเงี้ยความเป็น
อยู่ในกองถ่ายก็เปิดดู
ใช่ความเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะเขาก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านหมายถึงว่าดูแลตัวเลขให้มันแมทกันทุกทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปวดหัวหน่อย
อือหือ เส้นทางความรักของคู่นี้คืออยู่กันมากี่ปีแล้วนะ
ให้เล่าเหรอ <laughs> มันจะไม่มีดราม่าประเด็นในในรายการนี้ใช่ไหมคะ
เล่านิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> ไม่มีเบาๆเบาๆเอาคร่าว
ก็ เราอะเด็กเหมือนเด็กค่ายเดียวกันถูกไหมแล้วก็เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องมีงานไป
ๆอ่าอยู่กันมาตลอด
ไปออกเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่นว่านุ่นเจอหลุยตอนที่นุ่นไปทำงานพวกนี้แหละแต่การเจอก็คือไม่ใช่เป็นแฟนกันอะ
ใช่ใช่ อ่าฮะ อืม
ก็คือเราเจอก็เหมือนหนูเจอพี่ก็พี่พอดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกันแล้วแล้วอาจจะเหมือนแบบคุยกันแล้วรู้สึกมีความเป็นเพื่อนมีความคุยกันแล้วถูกคอมั้งคะ
มันเหมือนร่วมงานกันไปเออ ใช่เหมือนกันเลยคือคือคือเจอกันเรื่อยๆ
ใช่มันได้เจอกันตลอด
โดยที่โดยที่ไม่ได้มีการเข้าไปจีบแบบเป็นเรื่องเป็นราวมันมัน
ถูกถูกก็คุยกันปกติ
มันเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วมันก็จะแบบเหนียวแน่นกว่า
แล้วเราก็จะเหมือนไปเจอกันตามสถานที่เที่ยวบ้างโดยที่ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอก็เจอก็เฮ้ยเจอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเหมือนเจอกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมันเริ่มเริ่มเหมือนสนิทกันเพิ่มหมายถึงว่ามันไม่ได้รู้สึกว่า
อ่า อือฮึ
เออวันนี้ไม่มีอะไรคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลายเป็นแบบเฮ้ยวันนี้เป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
แล้วนู่นมันคนคุยมันแมนสนุกสนุกมั้งคะมันก็เลยเหมือนไม่ได้ไม่ได้มี feel ที่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจีบ
อ่า
หรือเขาก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่เราแบบเหมือนทำตัวหวานเสน่ห์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันแมนๆแล้วก็กลายเป็นเหมือนก็สานต่อมาถึงปัจจุบันอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ใช่ไหมคุยไปคุยมาก็เป็นแฟนกันละ <laughs> อยู่ดี
ใช่ ก็ยากอยู่นะพี่หมายถึงว่าก็ต่างคนต่างระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็มีความสุขเราก็ผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
เออ อ่าอ่าอ่า เข้าใจเข้าใจ
กว่าเราจะมั่นใจจริงๆว่าจะแบบคบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือน พอมันมันตัดสินใจมันก็เลยไปเรื่อยๆได้
เอออืม
แล้วเราก็รู้สึกสบายใจที่ไม่มีการบังคับกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออดีดี
ก็ก็คุยกันหกเดือนจนเหมือนแบบก็เออวันนึงมาเจอกันดีกว่าอะไรเงี้ยเจอจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกเขินเพราะเหมือนมีความรู้สึกเรารู้เรื่องไปเยอะแล้วอะเอออะไรอย่างเงี้ยก็เออ
อ่า มันเราคุยกันมาเยอะแล้วอ่ะ เฮ้ยดี
หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นข่าวไงพอเจอกันเท่านั้นแหละเป็นข่าว
อ่า เจอปั๊บก็เป็นข่าวเลย
มันก็ต้องตอบคำถามแล้วอะหรือนี่นี่ก็ไม่กล้าตอบจะบอกว่าใช่ถ้ามันบอกไม่ใช่นี่หน้าแตกนะอ๋อ
เออ ยังไงดี ช่วงนั้นมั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 นแปลกนะก็ก็เป็นยุคสมัยของมันแหละที่แบบว่า
ใช่เราก็เลยบอกว่าก็ก็ให้หลุยตอบแล้วกันค่ะแล้วหนูก็ยังมีความรู้สึกแบบเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลุยก็บอกอ๋อคุยคุยอยู่นู่นอยู่อ่ะจบเลยจ้ะปึ้ง
<laughs>
เป็นแฟนกันจ้า
ยาวเลยสิบเจ็ดปีใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้น่าจะยี่สิบ
ยี่สิบแล้วโอ้โห
ตอนก่อนแต่งก็ประมาณสิบแปดแล้วอะแล้วตอนนี้แต่งไปแล้วก็สามปีแล้วก็หนูว่าก็เข้ายี่สิบละ
ครับ สามปีแล้ว โอ้โหสุดยอดเหนียวแน่นน่ารักมากชอบหนุ่มผมยาวอย่างนี้เหรอ
พี่ก็ผมยาว
โอ้ยยาวๆมาก่อน
<laughs> หนูว่ามันแบบมันมีเสน่ห์ดีนะผู้ผู้ชายผมยาว
อ่าอ่า
หนูเอาตรงหนูหนูเจอพี่สองคนในทีวีเมื่อซึ่งเมื่อก่อนหนูยังไม่ได้เข้าวงการพี่สองคนเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้หนูไว้ผมยาว ผู้ชายอะไรมาไว้ผมยาวแบบผมสวย
<laughs> เอ๊ะเป็นการชมด้วยเนี่ย
ผมสวยกว่าผู้หญิงอีกอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดูเหมือนแบบแปลกๆดีที่เห็นผู้ชายแต่ว่าปกติเราเห็นผู้ชายไว้ยาวต้องเป็นร็อกป่ะพี่
<laughs> อ่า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 ร็อกเกอร์ร็อกเกอร์เออ
อ่าพี่โป่งอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม แต่อยู่เฉยๆมาแนวป๊อปแล้วแบบผมยาวแล้วแบบครึ่งหน้าแล้วยืนร้องเพลงเฮ้ย
มันเป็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 นสไตล์ในช่วงนั้นเป็นสไตล์ช่วงนั้น
เออแล้วฮิตเลยนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะไว้กันนะถามหลุยเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจไว้พี่จะตัดไม่รู้จะตัดทรงไหนดีก็ปล่อยไปเรื่อยๆอ่าอ่ามันก็ยาวขึ้น
คือขี้เกียจตัดใช่ไหม แล้วมันก็กลายเป็นยาว
แล้วมันก็มีงานทำไงตอนนั้นเออ
เออแต่ยอมรับว่าพี่สองคนไว้ผมยาวแล้วแบบสวยนะ
ดูแลผม
เออใช่
<laughs> step ต่อไปของของนุ่นกับหลุยนี่จะทำธุรกิจอะไรต่อดี
อุ๊ยเอาอันนี้รอดกันพี่
<laughs> สอง
อันนี้ก็คือเรา happy กับมันเราสนุกกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลานุ่นว่าสิ่งสำคัญในการทำร้านอาหารจริงๆคือมาตรฐาน
อืม ครับ
ห้ามลด
เออ
แล้วก็ความสะอาดการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะอยู่
นี่เปิดเปิดนี่เปิดมานานแค่ไหนแล้ว
สี่เดือนกว่ากับห้าเดือนค่ะ
สี่ห้าเดือนโอเคก็ต้องดูกันไปยาวๆต้องรักษาไว้อย่างที่อย่างที่บอกคือ
เปิดก่อน เปิดก่อนปีใหม่ใช่นี่คือแบบมาตรฐานของร้านอาหารที่ทุกร้านต้องมีไม่ใช่เปิดครั้งแรกอุ้ยดีมากแต่พอผ่านไปสามสี่เดือนคือแบบลดมาตรฐานลงอย่างเงี้ย
อืม เออใช่
อันนี้พยายามจะรักษาให้มันอยู่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มันอยู่ยาวๆเลย
อืมเพราะว่าสิ่งสำคัญคือหนึ่งต้องสะอาดการบริการต้องดีคุณภาพอาหารต้องเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย happy มากเลยที่พี่ชอบ
อือหือ ได้ เฮ้ยดีผมว่าจริงๆเด็กก็กินได้นะถ้าเป็นซุปกระดูกหมูหรือว่ากระดูกไก่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ซุปกระดูกหมู ถ้าคนไม่กินหม่าล่าก็จะมีซุปกระดูกหมูเอ่อมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยเอ่อชาบูอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยค่ะ
อือหือ อือหืออือหือทำยังไงถึงได้มัดใจคุณหลุยไว้ได้นานถึงยี่สิบปีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาก็ซ่าอยู่เหมือนกันนะ
อาจรู้รู้อยู่ <laughs> หนูว่ามัน
ยังไงยังไงยังไงฮะเป็นจริงๆเป็นคนดุไหมเป็นคน
รูปภายนอกดูดุนะคะ
อ่าอันนั้นอาจจะเป็นแค่หน้าตานิดนึง
เออข้างในก็คือก็ดุเหมือนกัน
ข้างในก็ดูเหมือนกันตายละนี่รู้ละ ต้องดุอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ดุ หนูจริงๆถ้าเทียบหนูกับหลุยหลุยดุกว่านะความเป็นฝรั่งอะพี่
จริงป่ะ อือฮะ
คนไทยอะมันจะเหมือนแบบดูข้างนอกอะดูดุแต่ว่าจริงๆอะเราจะมีความอลุ่มอล่วยความเป็นคนไทยอะค่ะแคร์ไปทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับครับ
อย่างหนูที่อยู่กับเขาได้หนูว่าความเป็นเพื่อนอะทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกัน
เออ
เหมือนเหมือนมีอะไรก็คุยกันแบบเพื่อน
ครับ
ทะเลาะก็คือทะเลาะแต่ว่าแบบมันมันมีอะไรมันยังมีความเป็นเพื่อนอยู่ในนั้นนะพี่มันมันเลยทำให้เราอยู่ได้
เข้าใจเพราะมันเริ่มมันเริ่มจากการเป็นเพื่อน
ใช่มันก็เหมือนพี่กับเดียอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันพอมันมีความเป็นเพื่อนอยู่ในนั้นมันไม่มีความแบบกลัวกันและกันถามว่าเขากลัวหนูไหมหนูว่าเขาไม่ได้กลัวหนูนะแต่หนูคิดว่าเขาเกรงใจในเวลาที่เขาจะทำอะไร <laughs>
อืมอืมอืม อืม จริงเปล่า เกรงใจเหมือนกันแหละเวลาผู้ชายพูดเกรงใจมันก็คือกลัวนี่แหละ
เออเกรงใจ อ่ะไอ้ฮันก็ให้เกียรติเออนี่สวยก็อ่ะเออ
อ่านิดนึง แล้วพวกพวกกีฬาเล่นด้วยไหมเดี๋ยวนี้เขาว่าฟิตเนสหนักคุณ
เออ เขาเข้าฟิตเนสหนักอยู่แล้วค่ะแต่อย่างนุ่นอ่ะเออก็จะมีบ้างคือเข้ายิมของตัวเอง
อืมแล้วก็เล่น
อาจจะไม่ได้แบบหนักแบบเขาเพราะว่าหนึ่งเตรียมตัวมีน้อง
อ่าอ่าอ่า
ทำอะไรหนักๆมากไม่ได้
ครับเราก็เอาแค่แบบว่าให้มันให้มันมีแค่ความการเคลื่อนไหวนิดนึง
มดลูกไม่ค่อยดีกระเทือน ใช่ให้มันได้ burn ให้หัวใจมันได้แบบสูบฉีดอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ประมาณนั้นแต่ว่าหลักๆก็คือดูแลอาหารเขาอะไรเขาอะไรเงี้ย
อือหือ ดีดีดีสนุก อ่าดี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 อ่ะรักกันขนาดนี้นะฮะขอเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะฮะผมจะถามสิบข้ออย่างไวครับตอบทันทีนะฮะ
โอ้ยขนลุกอ่ะ พร้อม
ว่าใครเป็นยังไงบ้างครับในบ้านนี้ใครชอบทำอาหารมากกว่ากัน
นุ่นค่ะ
นุ่นโอเคใครทำงานบ้านเป็นหลัก
นุ่นค่ะ
นุ่นพี่หลุยไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ทำทำทำแต่นุ่นทำมากกว่าเพราะเพราะมันชะนี
ทำปะ มากกว่าโอเค <laughs> ใช้เงินเก่ง
นุ่น นุ่นค่ะ
เอ้ยโหนี่มันเร็วมากนะ <laughs> ขี้แกล้งขี้แกล้ง
ชัวร์ หลุยค่ะ
นี่แรงเอ้ยหลุยแน่นอนฮะขี้บ่น
หลุยค่ะ
หลุยจริงปะเนี่ย
จริง
เออไม่เคยรู้ดูไม่น่าใช่นะ
โอ้ยทุกวันเลยขี้บ่นมาก
บ่นเรื่องอะไร
ฝรั่งขี้บ่นอ่ะขับรถออกมาเจอเจอถนนทุกวันก็บ่นได้ทุกวัน บ่นตลอด
<laughs> โอเคฝรั่งขี้บ่นจัดไปครับขี้น้อยใจล่ะ
<laughs> หลุยค่ะ
หลุยเหมือนกันเหรอ
อืม
ขี้น้อยใจยังไงหลุยเนี่ย
หนูมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคน sensitive อะพี่
อือหือ
เวลาเขารู้สึกเรื่อง family เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกเร็วอะเวลาเราไปออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยไปเจอเพื่อนๆเงี้ยคุยมันกับเพื่อนเกินอย่างเงี้ย เขาจะมีเหมือนความรู้สึกแบบเออไม่สนใจผัวเลยเนาะ <laughs>
<laughs> คือแซวนิดนึงแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจริง
แต่แบบเออไม่สนใจเลยเนาะอะไรเงี้ย เราจะไม่ทำเอาละรู้เลยว่าแบบโอเคพอแค่นี้ก่อนนะเว้ยเลยว่าหันไม่หาเลยอะไรเงี้ยต้องระวังอะไรเงี้ย
จัดไปครับดื้อไม่ยอมคน
ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่จริงมาก
จริงเป็นคู่ดื้อ
ใครแบบว่าอะไรนิดนึงนี่ก็ไม่ยอมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ยอมแบบนั้นพี่แต่เราจะเหมือนแบบเอาง่ายเราไม่ชอบโดนเอาเปรียบอะ
อืมโมโหง่าย
หลุยค่ะ
ปากแข็ง
นุ่นหรือมั้ง
<laughs> ติด skinship
หลุย
จริงไหมเนี่ย เกาะแกะแบบนู่นนี่ตลอดเวลาเหรออืมก็คนสวยขนาดนี้ใครจะไปห้ามใจได้
หลุย แต่จริงๆอาจจะเป็นนุ่นก็ได้นะ <laughs> เพราะเวลานุ่นนอนนุ่นต้องแบบ
<laughs> ทั้งคู่ทั้งคู่
เออหนูว่าทั้งคู่แต่ถามว่าเฉพาะเวลานุ่นหลับอย่างเงี้ยนุ่นต้องมีแบบแตะไม่รู้เป็นอะไรต้องแตะ
จริงป่ะ
เออ
นิดนึงขาเขียนนิดนึง
เป็น คือเออถ้าสมมติว่าถ้าไม่ใช่มือก็
<laughs> น่ารักดีช่วงนี้ผลงานอะไรบ้างครับมีคือไม่ได้ถ่ายละครแล้วแต่มีเรื่องไหนที่กำลังจะออนไหม
ไม่มีถ่ายหมดเลยค่ะ หมายถึงว่าตอนถ่ายพรหมลิขิตก็จะมีมีสต็อกอยู่บ้าง แต่ว่าก่อนที่พรหมลิขิตจะ on คือ on ไปหมดเลยใช่
ออนไปหมดแล้วอ๋อ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วนุ่นก็ยังเปิดรับที่มันเป็นแบบรับเชิญอย่างนี้นะคะอย่างเช่นถ่ายวันสองวันเสร็จอย่างเงี้ยคือไม่ใช่บอกว่าโหหนูไม่เอาละครไม่เล่นเลยนะ
เข้าใจใช่ อืม
แต่ถ้ามันงานแบบง่ายๆ อย่างเช่นวันสองวัน
อืมเข้าใจ
ถ่ายเสร็จเราไม่ได้เหนื่อยมาก เราไม่ได้หักโหมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีดีดี
แล้วก็ไม่ได้ให้นักแสดงทุกคนรอเรา อันนั้นยังทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากดีมากดีมาก
ยังรับอยู่นะคะ แล้วเป็นฟรีแลนซ์ด้วยค่ะ
ต้องรับ รับฟรีแลนซ์แล้วก็รับเชิญก็คือได้เลยตอนนี้ครับร้านอีจ้าสุกี้หม่าล่าสาขาลาดกระบังนะฮะของคุณนุ่นและคุณหลุยครับสามารถที่จะมาติดต่อหรือว่าหรือว่าตามตามเรื่องร้านอาหารที่ไหน
<laughs> ใช่ อืม เรามีเพจอีจาลาดกระบังอยู่เนาะ
มีเพจอยู่ที่นี่นะฮะ
มีเพจ Facebook ค่ะ
เข้าไปดูใน Facebook ได้เลยนะครับผมรายละเอียดแล้วก็พิกัด
ใช่ ตรงข้ามกับพาซิโอ
พาซิโอ
เพราะว่าตรงเนี้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิด คนอาจจะแบบ
อือฮึ
เอ๊ะ ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนคนในโซนนี้จะรู้เลยว่าตรงข้ามกับพาซิโอลาดกระบัง
อือฮึอือฮึ
เพราะอันเนี้ยเกิดขึ้นนานแล้ว
อือฮึ จัดไปครับ
หาง่ายๆค่ะติดถนนเลย
อร่อยของจริงครับคนไม่กินเผ็ดก็กินได้
กินได้สั่งได้ค่ะ ว่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
นะจ๊ะครับวันนี้ขอบคุณคุณนุ่นมากเลยนะครับสนุกมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะได้เวลากินแล้วค่ะทีมงาน
แล้วเจอกัน กินจริงจังแล้วฮะตอนนี้อย่าลืมมาเจอกันที่รายการ One Day with Matthew ครับทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผ่านช่อง
ครับ Mono29 ค่ะ
ไม่ได้ต้นยี่สิบเก้า
โมโนยี่สิบเก้าค่ะ
โอเค
โหดอ่ะ พิธีกรโหดอ่ะ
<laughs> เป็นสโลแกนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ กินต่อกินต่อกินต่อ
ไป ลุย